ความรู้ทั่วไปของเมล็ดกาแฟ และการเลือกใช้เมล็ดกาแฟคั่ว โดยทั่วไปแล้วพันธุ์กาแฟหลักๆจะมีอยู่สองพันธุ์นะคะ คืออาราบิก้าและโรบัสต้า ซึ่งปัจจุบันนี้อาราบิก้าจะมีปริมาณผลผลิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั่วโลก ที่เหลือจะเป็นโรบัสต้า อาราบิก้าจะปลูกในที่สูง และต้องการการดูแลที่มากกว่า ความแตกต่างของสองพันธุ์นี้คือ อาราบิก้าจะให้คุณภาพการดื่มที่สูงกว่า มีกลิ่นหอมมากกว่า มีรสชาติที่ดีกว่า อาจจะมีรสเปรี้ยวที่เรียกว่า acidity ส่วนโรบัสต้านั้นจะปลูกได้ง่ายกว่า มีคุณภาพการดื่มที่ไม่สูงนัก ข้อแตกต่างที่ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับอาราบิก้า โรบัสต้าจะมีเนื้อกาแฟหรือ body มากกว่า และมีคาเฟอีนสูงกว่าอาราบิก้าค่ะ ในกระบวนการการผลิตสารกาแฟที่นิยมทำกันในปัจจุบันนี้ มีสองวิธีคือแบบเปียก หรือที่เรียกว่า wet process และแบบแห้ง หรือที่เรียกว่า dry process การทำไม่ว่าจะเป็นกระบวนการแบบใด ล้วนมีผลต่อคุณภาพและรสชาติของกาแฟทั้งสิ้นนะคะ เมื่อกาแฟผ่านกระบวนการดังกล่าวแล้ว จนกลายมาเป็นสารกาแฟ เราจึงนำมาคั่ว โดยทั่วไปจะคั่วในระดับต่างๆ เพื่อดึงบุคลิก รสชาติ และลักษณะที่ดีออกมา จะแบ่งเป็นการคั่วสามระดับ คือการคั่วอ่อน คั่วกลาง และคั่วเข้มค่ะ เมล็ดกาแฟคั่ว ถือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดของร้านกาแฟ เนื่องจากเป็นที่มาของรสชาติกาแฟในถ้วย ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำแล้วซ้ำอีก การเลือกใช้เมล็ดกาแฟจะต้องให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ เช่นการเลือกเมล็ดกาแฟสำหรับเครื่องดื่มเอสเปรสโซ่นั้น จะต้องเป็นเมล็ดกาแฟหรือ blend ที่เมื่อชงด้วยเครื่องเอสเปรสโซ่แล้ว จะให้น้ำหนักมาก มีความหวาน มีรสชาติที่ซับซ้อน มีรสอมเปรี้ยวเล็กน้อย หรือที่เรียกว่า acidity ไม่ขมขื่น ไม่ขมไหม้ มีกลิ่นที่หอมแรงหรือที่เรียกว่าอโรมาที่ดี ที่สำคัญต้องมีความสดใหม่ และต้องบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม โดยทั่วไปแล้วจะใช้ถุงอลูมิเนียมฟอยล์ที่มีความหนา ต้องซีลอย่างเรียบร้อยไม่มีรอยรั่ว หรืออาจจะมีวันเวย์วาล์วเพื่อรักษาคุณภาพของเมล็ดกาแฟให้ยาวนานขึ้น นอกจากนี้เมล็ดกาแฟที่ถูกจัดส่งมาจะต้องมีคุณภาพที่สม่ำเสมอทุกครั้งนะคะ เพื่อลูกค้าผู้ดื่มจะได้รสชาติของกาแฟที่เหมือนกันทุกครั้งค่ะ